พร้อมยัง อันดับแรกนะคะ วันนี้ลูกค้าออเดอร์เป็นเครปธรรมดานะคะ อันดับแรกเช็คเตาก่อนนะคะ เตาร้อนได้ที่แล้วลงแป้ง แล้วก็วนนะคะ ขออนุญาตพับชื่อกับเบอร์โทรลูกค้าก่อนนะคะ ลูกค้าออเดอร์เป็นเครปธรรมดานะคะหนึ่งร้อยสิบบาทเนาะไส้เยอะมาก น้ำพริกเผา ปูอัด หมูหยอง ไส้กรอก ไข่ไก่ เบคอน โบโลน่า แล้วก็หมูสับนะคะ เราก็ลงไปตามลำดับเหมือนเดิม ตามด้วยแยมที่ลูกค้าเลือกก่อนนะคะ อันดับแรกที่ร้านจะลงแยมก่อน แล้วค่อยตามด้วยไส้ลำดับต่อไปเนาะ ลูกค้าเลือกเป็นน้ำพริกเผานะคะ แล้วลูกค้าเลือกเป็นไข่ไก่ เราก็จะใส่ไข่ไก่ลงไปนะคะ ไม่ได้เป็น นี่ ตีให้ทั่วแผ่นนะ ไส้ลำดับต่อไปจะเป็นโบโลน่าแล้วก็เบคอน ลงด้วยเบคอนนะคะ โบโลน่ากำลังเวฟอยู่ ปูอัดนะคะ ไส้กรอกจ้า หมูสับแล้วก็จะเหลือหมูหยองกับโบ